สุ่ม Robux งั้นเหรอ น่าสนใจดีแฮะ จะได้รวยๆ ลองดูดีกว่า โอ้โห ได้ infinity เลยว่ะ ต้องเอาไปบอกเพื่อนแล้ว
เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะอีจน
เมื่อกี้มึงว่าไงกับ
จนไงมึงหูอื้อไง
มึงออกไปจากหน้ากูเดี๋ยวนี้ไม่งั้น
โดนอะไร
นี่ไงมึงไปเลย ไปสักที สนใจเข้ากลุ่มผมไหมครับ ได้ได้เชิญ นี่พวกนายฉันขอเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มหน่อยได้ไหม เดี๋ยวก่อน ฉันขอเชิญเพื่อนอีกคนนึง ได้
สวัสดี เอ๊ะ ไอมาเฟีย
นายสองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
กูไม่รู้จักกับมันละ
ถามนิดนึงนะ เข้ามาแบบดีๆ ทำตัวดีๆ ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ต้อง
เอ้า อีนี่ ผมก็พูดดี หยุดทะเลาะกันได้แล้ว แล้วมาแนะนำตัวเร็ว ผมชื่อว่าคุณโดสัน อายุ 18 ปี ผมชื่อว่า 1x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 1 อายุ 24 ปี
ผมชื่อเชน อายุ 14 ปี
ผมชื่อจอห์นโด อายุ 22 ปี ผม
กูชื่อมาริอายุ14
แล้วนายจะพูดแทรกฉันทำไม
ก็เรื่องของฉัน เอาเฮ้ย อย่าทะเลาะกัน เอามาเฟียแนะนำตัวเลย
ผมชื่อมาเฟียอายุ 23 ปี งั้นเราไปเล่นเกมกัน
สนุกไหมทุกคน
โคตรสนุกเลยอะ
ใช่ พวกเราก็เหมือนกัน
กูโคตรไม่สนุกเลยว่ะ
ทำไม
ไอมาเฟียมันแม่งล่อมันเน็กบอทมาตลอดเลย
อย่าไปซีเรียสมันก็แค่เกม
นี่มันก็เที่ยงคืนแล้วนะ เราไปนอนกันดีกว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
มีอะไร
กูจะทำให้ทุกคนเกลียดมึง มึงโดนไล่แน่ ทุกคน เมื่อคืนไอมาเฟียมันด่ากู
แล้วมีหลักฐานปะล่ะ อย่าคิดว่าผมจะเชื่อคำลอยๆของคุณได้นะ
แป๊บนะเดี๋ยวฉันมา
มาเฟียนายทำจริงๆเหรอเนี่ย
อะอะไร เรายังไม่ได้ทำเลย เราเล่น Roblox อยู่
ฮะ เล่น Roblox อยู่เหรอ
เออ
เราว่าไอ้นางนั่นโกหกแน่เลย
ใช่ใช่
เนี่ย เฮ้ย แกโกหกนี่หว่า ใช่ใช่ มันมีคำว่า CapCut อยู่ โกหกแบบนี้มึงต้องโดนสั่งสอน
มึงสั่งสอนกูยังไงล่ะ
นี่ เอาไป เราจัดการกับมันยังไงดีล่ะ เดี๋ยวกูจัดการเอง